สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาเรียนเรื่องการบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 แบบมีการทดค่ะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยมีคุณครูนิดหรือคุณครูเกศษาปรารมย์นะคะ มาให้ความรู้กับเราเช่นเคยค่ะ เรามาเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ การบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 แต่เป็นการบวกตามแนวตั้งแบบมีทดค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ 354 บวก 283 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราก็จะสามารถเขียนในรูปของตารางร้อย ตาราง10 ตารางหน่วยออกมาได้ค่ะ โดยตารางร้อยรวมกับตารางร้อย ตาราง10 รวมกับตาราง10 ตารางหน่วยรวมกับตารางหน่วยค่ะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตาราง10นะคะ มีจำนวนแท่ง10ถึง13 10เลยนะคะ เราสามารถนำ10แท่งนะคะ ไปทดเป็น1ตารางร้อยได้ค่ะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ออกมาเป็น 354 บวก 283 ค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์เมื่อสักครู่ 354 บวก 283 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เราก็จะสามารถหาผลบวกได้ 3 วิธีเลยค่ะ มาดูวิธีที่ 1 กันค่ะ หาผลบวกโดยเขียนจำนวนในรูปกระจาย จากตัวตั้งของเรานะคะ 354 จะเขียนในรูปกระจายออกมาเป็น 300 บวก 50 บวก 4 บวกด้วยตัวตั้งนะคะ คือ 283 เขียนในรูปกระจายออกมาเป็น 200 บวก 80 บวก 3 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็บวกแต่ละหลักเลยค่ะ 4 บวก 3 เป็น 7 ค่ะ ต่อไปค่ะ บวกที่หลัก 10 ค่ะ 50 บวก 80 เป็น 130 ค่ะ เขียนลงไปก่อนนะคะ ต่อไปบวกที่หลักร้อยค่ะ 300 บวก 200 เป็น 500 ค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าหลัก 10 ของเรายังเป็นหลักร้อยอยู่ค่ะ มาต่อกันค่ะ หลักหน่วยค่ะ เป็น 7 เหมือนเดิม หลัก 10 ค่ะ เราจะทด 100 ไปที่หลักร้อยค่ะ หลัก 10 ก็จะเป็น 30 มาดูหลักร้อยกันต่อค่ะ 300 บวก 200 เป็น 500 บวกตัวทด 100 เป็น 600 ค่ะ ก็จะได้ผลรวมในแต่ละหลักเป็น 637 ค่ะ วิธีคิดนะคะ ก็คือบวกหลักหน่วย ถ้าบวกได้2หลักก็ทดไปที่หลัก 10 ถ้าบวกหลัก 10 ได้2หลักก็ทดไปที่หลักร้อยตามลำดับค่ะ ต่อไปมาดูวิธีที่ 2 ค่ะ หาผลบวกโดยใช้ตารางหลักค่ะ โดยการเขียนจำนวนนะคะ ตัวเลขลงไปตามหลักนะคะ ลงในตารางหลักค่ะ จากตัวตั้งนะคะ 354 ค่ะ หลักร้อยคือ 3 ค่ะ หลัก10คือ 5 ค่ะ หลักหน่วยคือ 4 ค่ะ แล้วบวกด้วยตัวบวกนะคะ คือจำนวน 283 ค่ะ หลักร้อยคือ 2 ค่ะ หลัก10คือ 8 ค่ะ หลักหน่วยคือ 3 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำแต่ละหลักมาบวกกันค่ะ นักเรียนนะคะ บวกไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ หลักหน่วยกันค่ะ 4 บวก 3 เป็น 7 เก่งมากค่ะ ต่อไปหลัก10ค่ะ 5 บวก 8 เป็นเท่าไหร่คะ 13 ค่ะ ใส่ 3 นะคะ แล้วทด 1 ที่หลักร้อยนะคะ ต่อไปบวกหลักร้อยนะคะ 3 บวก 2 เป็น 5 ค่ะ แต่อย่าลืมบวกตัวทด 1 ข้างบนเลข 3 ที่เป็นตัวสีแดงๆเขาด้วยนะคะ ก็จะเป็น 6 ค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 637 เหมือนวิธีที่ 1 เลยค่ะ มาดูวิธีที่ 3 กันค่ะ หาผลบวกโดยวิธีลัด ก็คือวิธีการตั้งบวกนั่นเองค่ะเด็กๆ ตัวตั้งของเราคือ 354 ค่ะ ตั้งเลย บวกด้วย ตัวบวกของเราคือ 283 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็บวกทีละหลักเลยค่ะ เริ่มที่หลักหน่วยค่ะ เด็กๆบวกไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ 4 บวก 3 เป็น 7 ค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปค่ะ บวกที่หลัก 10 ค่ะ 5 บวก 8 เป็น 13 ค่ะ ใส่ 3 ที่หลัก 10 ทด 1 ที่หลักร้อยบนเลข 3 ค่ะ หลังจากนั้นบวกหลักร้อยค่ะ 3 บวก 2 เป็น 5 บวกตัวทด 1 ด้วยนะคะ ห้ามลืมคำนะคะ เป็น 6 ค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 637 ค่ะ การบวกตามแนวตั้งแบบมีทดนะคะ หาผลบวกได้โดยนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกัน ถ้าผลบวกในหลักใดเป็นจำนวน2หลัก ให้ทดจำนวนที่ครบ 10 ไปยังหลักที่อยู่ติดกันทางซ้าย หรือหลักถัดไปด้านหน้า ผลบวกที่ได้ต้องมีค่ามากกว่าตัวตั้งและตัวบวกเสมอค่ะ มาต่อที่การบวกตามแนวนอนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมค่ะ ตัวอย่างนะคะ หาผลบวกของ 214 บวก 3 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เราก็จะมาแยกส่วนย่อยของ 214 ออกมาเป็น 210 กับ 4 ค่ะ และนำ 4 ไปรวมกับ 3 นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 214 บวก 3 เท่ากับ 217 ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ หาผลบวกของ 214 บวก 30 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เราก็จะมาแยกส่วนย่อยนะคะของ 214 ออกเป็น 204 กับ 10 ค่ะ และนำ 10 มารวมกับ 30 นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา 214 บวก 30 เท่ากับ 244 ค่ะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายนะคะ หาผลบวกของ 214 บวก 300 นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ เราก็จะมาแยกส่วนย่อยของ 214 นะคะ ออกมาเป็น 14 กับ 200 ค่ะ แล้วก็นำ 200 นะคะ ไปรวมกับ 300 นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 214 บวก 300 เท่ากับ 514 ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ กับการเรียนเรื่องการบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 โดยมีการทดค่ะ คุณครูนิดก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียน คุณครูฝากใบงานให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ ใบงานจะอยู่ในลิงก์ที่คุณครูส่งให้เด็กๆได้เรียนทุกวันนะคะ เป็นแบบฝึกของสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ของเรานะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ